สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตรีวิวร้านอาหารตอนเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่า มืดเลยใช่ไหมเพราะว่าเป็นร้านอาหารที่ ต้องจองล่วงหน้านะคะ ชื่อร้านธัญญาที่หัวหิน คือเมื่อวานเนี่ยเรารับประทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมไป นะคะบุฟเฟ่อาหารทะเลเนาะวันนี้ขอจะมารีวิวธัญญาที่หัวหินนะคะ แนะนำเพื่อนๆที่อยากจะมาทานร้านนี้นะ ให้ add ไลน์ ธัญญานะคะเดี๋ยวจะบอก ให้ในไลน์อีกทีหนึ่งว่าไลน์ชื่ออะไรนะคะเขาก็จะมีมัดจำ ข้อมูลนะวันที่ 15 เมษายน 66 นะคะ ก็คือเขาจะมีช่วงเวลาให้นะคะปุ๊กก็เลือกช่วงเวลา1 ทุ่มเนาะแล้วก็ เลือกเมนูอาหารมีค่ามัดจำจอง 1,000 บาท แล้วเราก็มาถึงก่อนเวลาสักนิดนึงตอนนี้ 6:50 นะคะ เดี๋ยวเราจะลงพาไปดูร้านอาหารกันแล้วก็ที่นี่นะ ถ้าไม่จองเคยมาแล้วอะไม่จองคือไม่ได้เลยอะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่ามันเด็ดสระตีขนาดไหนนะคะ ถึงแล้วนะคะร้านธัญญานะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปบอกเขาก่อนไว้ก่อนนะคะ ว่าเรามาถึงแล้ว ระหว่างที่ปุ๊กรออาหารนะคะ ปุ๊กก็มาเดิน ชมอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะคะ และบรรยากาศชิลๆแบบนี้เลย <laughs>
Living life every day, late at night, not okay.
Fully booked reservation only ก็ถึงบอกนะคะว่าร้านนี้ก็ต้องจองไว้ล่วงหน้าเนาะ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราอาบน้ำกินเสร็จแล้วนะคะ เรามากินร้านอาหารกันตอนนี้นะคะเราร้านนี้อร่อยมากเลย อันเนี้ย
ร้านอะไรอ่ะ
คือ ร้าน อะไรธั
ธัญญา
ญญานะคะ ร้านธัญญา
เป็นรูปอะไรนะ
เป็นรูปกระต่ายสีดำๆนะคะ
อันนี้เมนูอะไร
อันนี้เมนูน้ำกระเจี๊ยบนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
กระเจี๊ยบโซดา
กระเจี๊ยบโซดาแนะนำนะคะ ไข่ อันนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ กินกับข้าวนะคะ แล้วก็เอากุ้งมาด้วยนะคะ
กุ้งกระเทียม
ใช่กุ้งกระเทียม
ที่เหลือจากกระเทียม หมึกผัดพริกเกลือแม้แต่กระเทียมเปล่าๆยังอร่อยอ่ะ
ใช่ แล้วมีมะนาวด้วยนะคะ
มีผัดกะทิปะมีกะทิปะ อร่อยมาก อันนี้ผัด อะไรนะใบเหลียงผัดไข่ อันนี้ส่วนตัว รากบัวผัดกะปิใช่ปะ
อร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
ไหลบัวผัดกะปิชอบปะ อร่อยปะ
อามานา
แบบ
ขอแล้วนะเราจะพูดบ้าง
ส่วนตัวไม่ค่อยจริต
อร่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
โอ้ต้องเอาคำใหญ่ๆนะคะน้องๆเขาจะได้รู้ว่ามันอร่อยจริงๆ มันอร่อยจริงๆ แต่ยืนยันว่าเกือบทุกเมนูนะถ้าเป็นเมนูแนะนำที่ร้านแนะนำและคอมเมนต์ก็คืออร่อยจริง
ใช่ค่ะ
คืออร่อยทุกอย่างอันนี้ก็เมนูแนะนำแนะนำแนะนำมีหมดแล้วจ้ะ
เขา ให้มาเฉพาะคนจองนะคะ
ข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวปู ที่เหลือแต่ เซี่ยว พยายามที่เหลือแต่กระเทียมแต่ก็อร่อยนะกระเทียมบอกว่าก็อร่อยคือร้านนี้ก็คืออร่อยอร่อยจริงๆคู่ควรแต่การมา
ร้านนี้อร่อยมากเลยค่ะน้องๆ
คู่ควรกับการอ้วน คู่ควรกับทุกแคลอรี่ ที่เพิ่มขึ้น